สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขณะนี้นะคะ เวลาเที่ยงสิบสี่นะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยต้องได้ขึ้นมาบนดาดฟ้าที่ มีหลังคานะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ ตึกหนึ่งของพี่กันอยู่ตึกยี่สิบห้านี่จะเป็นตึกยี่สิบเจ็ดนะคะ เอ่อ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ก็เลยชะล้างพวกหิมะไปนะคะ อันนี้ให้ดูวิวค่ะ หิมะเมื่อเอ่อเมื่อวานนะคะ สองวันก่อนหิมะตกหนักมากนะคะ ก็ เมื่อเช้าเมื่อวานตอนกลางคืนยังเห็นนะคะ ว่าหิมะเนี่ยขาวโพลนไปหมดเลยนะ แต่พอมาตอนเช้านะคะ หิมะแบบ <laughs> ถูกฝนชะไปหมดแล้วค่ะ ละลายไปหมดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะน้องทัศน์สวัสดีค่ะ ลองไลฟ์ดูนะคะ ลองไลฟ์ดูว่าระบบจะดันหรือเปล่า เพราะว่าของเอ่อ ส้มนะคะ สมศรี ยู เค นะ ระบบเริ่มดันเขาแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าของเอ่อมาดามเอ่อออนแอนนะคะ ระบบก็เริ่มดันค่ะ พี่กันก็เลยจะมาลองดูนะคะว่าวันนี้ระบบจะดันหรือเปล่า ตอนนี้ผู้คนเข้ามาเจ็ด เจ็ดดวงตาแล้วนะคะ เนี่ยรอดูนะคะ น้องทัศน์รอดู ว่าระบบจะดันขึ้นไปหรือเปล่า เนี่ยเจ็ดดวงตาแต่ว่าหนึ่งไลค์น่ะ หนึ่งไลค์น่าจะเป็นของน้องทัศน์หรือเปล่า ได้ยินเสียงพี่กันชัดหรือเปล่าคะ ปามาอยู่เรือนกระจก เออวันหลังมานั่งทำคลิปที่นี่ดีกว่านะ อันนั้นมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยหรอก เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ high school นะคะ ที่เดี๋ยวลูกสาวพี่กันก็จะมาเรียนที่นี่นะคะ สนทนา เอ่อ สนทนาวะ สนธยา สวัสดีค่ะ มาดามออนแอน หุย ระบบเริ่มดันแล้วนะเนี่ย ยี่สิบสามคนแล้วอะ ระบบเริ่มดันโซนยุโรปแล้วนะน้องทัศน์ จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลย เดี๋ยวถ้าระบบดันมาเยอะๆเนี่ย พี่กันก็อาจจะไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ วันนี้พามาดูสายฝนนะคะ เอ๊ะ ประตูเขาเปิดออกไปยังไงนะเนี่ย อ๋อ เปิดเลื่อนนะคะ ฝนตกค่ะ ตอนแรกว่าจะพาเดินออกไปชมหิมะนะ เดินไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าฝนตก ชะล้างหิมะออกไปหมดแล้ว นี่ค่ะ ณ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ระบบดันขึ้นมาที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ สี่สิบเก้า ดวงตาแล้ว วิวสวยมาก เดี๋ยวอ้อนมาดูย้อนหลังให้ ไม่อ้อน ถ้าของอ้อนดันน่ะ อ้อนก็ต้อง พักแป๊บหนึ่งแล้วอ้อนก็ขึ้นใหม่เลยนะ แต่ว่าอย่าขึ้น อย่าขึ้นยาวนานนะคะ ถ้าระบบดันน่ะ ถ้าคนเริ่มลดลงอ่ะ ให้เราได้สัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีอ่ะ ให้เราลงไลฟ์เลยนะคะ แล้วพักไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ขึ้นใหม่นะคะ นั่นหมายความว่าระบบดันเราแล้วนะคะ เนี่ยพี่กันเริ่มดันแล้วเนี่ยค่ะ หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ พี่จิดาภา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พามาดูอะหิมะละลายหมดแล้วค่ะ เพราะว่าโดนฝนนะคะ ฝนชะค่ะ กดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมายใจจริง สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่กันปักประแจให้ใครไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่กันจะไลฟ์แป๊บหนึ่งจะลองดูนะคะ ว่าระบบดันหรือเปล่า นี่ระบบดันขึ้นมาแล้วค่ะ ทุกคน ระบบเดินเริ่มดันโซนยุโรปแล้วค่ะ ตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบห้า แล้วค่ะ พี่กันเพิ่งจะไลฟ์ได้ สาม นาทีนะคะ สาม นาที เดี๋ยวน้องทัดลองดูนะ ลองดูนะ ถ้าระบบดันนะ อย่า อย่าอยู่นานนะคะ อย่าอยู่นานนะ เรา เราหมายถึงว่าเรารีบตักตวงนะคะ เรารีบช้อนนะคะ กุ้ง กุ้ง กุ้งตัวเล็ก เอ่อ ปลาตัวเล็กขึ้นมาเรารีบช้อนค่ะ ถ้าอยู่นานเดี๋ยวระบบจะไม่มาดันเราแล้วนะ เราต้องไลฟ์แบบ เอ่อ ยี่สิบ นาทีก็พอนะคะ ถ้า ถ้าคนเริ่มลดลงอ่ะ เราต้อง เราต้องรีบลงนะคะ อย่าไปดันทุลังว่าฉันจะเอาต้องหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงนะ ต่อไประบบไม่มาดันนะคะ เนี่ยเขาเริ่มดันแล้วเราก็ต้อง ต้อง เอ่อ คุยไปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ของหมายใจจริงระบบดันหรือเปล่า แต่ว่าของ ของคุณสมบูรณ์อะ ที่เมืองไทยนะคะ ระบบดันเขาอยู่นะคะ เมื่อเช้าก็เห็นของออนแอนก็โอเคไม่ใช่เหรอคะ ของออนแอนอะ ระบบก็ดันอยู่นะเนี่ย ดันขึ้นพี่กันมาขึ้นมา แปดสิบ แล้วนะคะเนี่ย เออ ระบบเริ่ม เริ่มมาดันระบบ เอ่อ เอ่อ โซนยุโรปแล้วนะ พูด พูดปากสั่นนะคะทุกคน เพราะมันหนาวนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงช้างมานะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะมา ไม่ได้ตั้งใจจะมาไลฟ์ ฝนตกเลยไม่ค่อยสวยนะคะ ฝั่งนู้นไปก็จะเป็นในเมืองนะคะ เนี่ยเข้าไปในเมือง ที่ว่าพี่กันเดินไป อีตึกขาวๆเนี่ยจะเป็น เอ่อ ธนาคารนะคะ นี่ค่ะ โซนก็จะประมาณนี้นะ อีก อีกหกเดือนคาดว่าลูกสาวจะได้มาเรียนตรงนี้นะคะ เรียนใกล้ๆบ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไกล ออกไปมากกว่านี้ไม่ได้เนาะ เขาเป็นโซนเนี่ย เขาจะเป็นเรือนกระจกให้นะคะเนี่ย เดี๋ยววันหลังมานั่งทำคลิปในนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณน้องทัศน์นะคะ น้องทัศน์ ทัศซี่นะคะ <chuckles> เมื่อคืนพี่ก็เปิดไอ้ดู ไม่อยากจะพูดใน ในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปจับเราเนาะ เขาจะไปจับเรานะว่า เออ เราดูผิดปกติ เราดูให้กันอย่างเงี้ย ก็จะไม่พูดนะคะ ไม่ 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 ไม่ควรพูด ระบบเขาจับหมดนะ คำพูดเราอะ อันไหนไม่ดีเราไม่พูดนะคะ โอ้ อาจจะแบบว่าลายหูลายตาหน่อยนะ พอดีเข้ามาข้างในค่ะ เพราะว่าฝนเริ่ม เริ่มลงแรงแล้ว ไปก่อนเนอะ ขอบคุณค่ะ มาดามอ้อนแอน ขอบคุณมากๆ เนี่ย ระบบ ระบบเริ่มดัน เริ่ม เริ่มลดลงมาแล้ว ห้าสิบสอง นะคะ แต่ได้หกนาทีเลย เดี๋ยวเรารันไปเรื่อยๆนะ ให้เหลือสิบกว่าคนก่อนแล้วค่อยลงไลฟ์นะ ระบบดันแล้วค่ะ คุณหมายใจจริงบอกสวัสดีคุณทัศน์นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่จีดาภานะคะ แล้วก็สวัสดีคุณมาดามนะคะ มาดามอ้อนแอนนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากไปดูมาดามอ้อนแอนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ หลังคาน่าจะยังไม่เต็มนะคะ พี่จีดาภาบอกว่ามาดามอ้อนแอนสวีเดนสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้อ้อนแอนเขาขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะไปธุระนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรถเมล์ด้วยนะคะ รถเมล์วิ่งผ่าน แต่ว่ารถเมล์อ่ะถ้าเราขึ้นรถเมล์ก็จะยี่สิบสองโคนตลอดตลอดสายนะคะ ก็ยี่สิบสองโคนก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่าพี่กันเดินเดินได้นะคะ เพราะว่าไม่ไกลมากนะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่จีดาภาขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ หนาวหนาวหนาวเนาะ วันนี้เลยไม่สวยเลยนะคะ เพราะว่าหิมะโดนละลายไปหมดแล้ว พอหิมะละลายนะคะ พื้นก็จะสกปรกนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นดำๆนะ แต่ถ้าหิมะปกคลุมเนี่ยก็สวยนะคะ ขาวโพลนสะอาดตาไปหมดเลย เหมือนบ้านน้องทัดนะ เขาเอาเฮลูบอยหรือเปล่าไปราดนะคะ จริงๆมันน่าจะกินได้เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จิดาภา ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ระบบ ระบบ เอ ไอ เริ่มเริ่มมาดันโซนยุโรปแล้ว ก็ดีใจกับหลายๆคนด้วยนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เอ่อ สององศานะคะ แต่ว่ามีฝนค่ะ แต่เมื่อวานยังติดลบอยู่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ลบเยอะนะคะ ลบประมาณเอ่อสามองศาอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคแต่ว่าหนาวค่ะ บางครั้งถ้าเกิดหิมะตกเงี้ยหิมะตก แล้วก็มีหิมะเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ไม่มีลมค่ะ ก็ไม่ค่อยหนาวนะคะ แต่ถ้าไม่มีหิมะแล้วมีลมลมแรงอย่างเงี้ยจะหนาวมากค่ะ ขอบคุณนะคะ หมายใจจริง ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับสติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาให้นะคะ แล้วก็พี่จิดาภาด้วยนะคะ เมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ อากาศ เริ่มมาร้อนหรือยังคะ เดือนนี้น่าจะเดือน ไม่น่าร้อนเนาะมกราเอง น่าจะยังไม่ร้อนน่าจะสบายๆเนาะแถวเอ่อ ต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะแบบอากาศกำลังสบาย ช่วงกลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึงเนาะ โซเฟีย ฝนตกนะโซเฟีย หิมะละลายหมดแล้ว เมื่อเมื่อวานยังหิมะขาวโพลนนะ เมื่อวานหิมะตกนะ ตกหนักด้วยนะ แต่พอเมื่อคืนน่ะ ฝนมันตกแรงไง ชะล้างหิมะไปหมดเลย ก็เลยแบบว่าทำให้พื้นไม่สวยเลยเนาะ พื้นแบบกระดำกระด่างนะ ตอนแรกว่าจะพาเดินออกไปร้านเอ่อขายของ second hand ไง แต่ว่าฝนตกก็เลยไปไม่ได้นะคะ ก็เลยได้มาอยู่บนนี้นะคะ อืม เดี๋ยวรอนะคะ รอประมาณสักยี่สิบนาทีนะจะจะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะ เอ่อ ไอ้นี่เริ่มเริ่มลดลงมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ดีใจทางนี้ไม่ตกจ้า ตอนนี้โซเฟียอยู่สวีเดนหรือเปล่าคะ อืม น่าจะอยู่สวีเดนเนาะ พอดีให้เบอร์โทรมายังไม่ได้ยังไม่ได้ติดต่อกับสายพินเลย เพราะว่าตื่นมาตอนเช้าก็ทำความสะอาดบ้านนะดูดฝุ่นล้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็ซักผ้า แล้วพอดีเอ่อพัชชาเขา เอ่อส่งข้อความมาบอกว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าโซนยุโรประบบดันไงก็เลยมาลองดูนะคะ มาลองดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ทางนี้ไม่ตกเนาะ นะคะ ส่อง กลับมาเดนมาร์กแล้วค่ะ สวีเดน หิมะถล่มจริงเหรอ ขอนแก่นมีเย็นนิดหน่อยกลางวันร้อนมากค่ะ อ๋อ ก็ก็ถึงว่าไงนะกลางวันน่าจะร้อนนิดหน่อย อืม เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ขอนแก่นค่ะ เขาอยู่บ้านเขาจะอยู่แถวแถวเอ่อ ใกล้ๆม มขอนแก่นนะคะ ดู เดี๋ยวย้ายย้ายมุมนะคะ แถวนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์จะเป็นใจกลางเมืองเลยนะคะ ถัดไปตรงนู้นก็เป็นในเมืองเนี่ย ถัดจากตึกนี้ไปตรงเนี้ยข้างๆนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟไฟฟ้านะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึง อยากจะได้สักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะไปสิบเอ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวรอก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ น้องจีน สวัสดีค่ะ พี่กันที่รัก สวัสดีจ้าน้องจีนที่รักมากกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างอะน้องจีน ลงก็รีบมาเลยค่ะ อืม พี่ก็เห็นน้องจินนะ แต่พี่เอ่อจะลองดูไง เพราะว่าวันนี้ เอ่อพัชชาเขาบอกพี่ว่าระบบ เอ ไอ เริ่มดันโซนยุโรปไง พี่ก็เลยมาลองดูนะคะ เมื่อกี้คนขึ้นมาเอ่อแปดสิบกว่านะคะ เกือบร้อยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ระบบไอเนี่ย แต่ตอนนี้เริ่มลดลงมาแล้ว เดี๋ยว แต่ว่าเวลายังไม่ได้ไง พี่กันว่าอยากจะได้สักยี่สิบนาทีนะคะ ตอนแรกตั้งไว้ว่าสามสิบอ่ะแต่เขาบอกว่าถ้าระบบดันอ่ะ เอ่อให้เรารีบช้อนนะคะอย่าไลฟ์นานนะคะอย่าไลฟ์นาน เพราะว่าเดี๋ยวระบบจะไม่ดันเรานะคะ ก็มีแต่ฟังเขาบอกมาเนาะ อยู่อำเภอชนบทค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะอ๋อค่ะว่างๆคุยกันค่ะคุณการมีเบอร์โซเฟียแล้วจ้าขอบคุณนะโซเฟียนะเผื่อมีอะไรต้องการคำปรึกษานะ ขอปรึกเอ่อต้องการคำแนะนำนะคะเดี๋ยวโทรไปหานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอ๋อจินบอก love ห้าค่ะขอบคุณค่ะน้องจินขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่จิดาภาก็บอกน้องจินสวัสดีค่ะ โอเค น้องจินบอกสวัสดีรอบห้องค่ะนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้เริ่มเริ่มทดลองไลฟ์แนวตั้งดูนะ เริ่มทดลองไลฟ์แนวตั้งดู ว่าจะเป็นยังไง เออแต่ก็ก็โอเคนะ ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ เรารู้ว่าเอ่อระบบเริ่มดันแล้วเราก็โอเคแล้ว เดินข้างบนนี้ยังมีหิมะนะคะกรวกกรากกรวกกรากนะคะ เนี่ยฝนมันตกมืดฟ้ามัวมัวมาแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันเปาะแปะเปาะแปะก็เลยเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เห็นไหมมืดนะ ถ้าเกิดไม่ใช่แบบว่าเป็นหน้าอย่างเงี้ยมันจะมืดนะคะมันไม่สวยเลยนะ คุณกันลบเบอร์โซเฟียออกจากคอมแล้วเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวจะไปลบออกค่ะเพราะว่าจดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปลบออกค่ะ เดี๋ยวจะไปลบคอมเมนต์ออกนะคะ ตามผมมา คุณสนธยาบอกตามผมมานะคะ จินบอกว่าพี่สนธยานั่นแหละตามจินมานะคะ <chuckles> น้องจินเขามีคนให้ตามแล้วเขาไม่สนใจแล้ว ดูค่ะ เงียบๆเหงาๆเนาะ เดี๋ยวพัชชาเขากลับมาจากที่ทำงานเขาก็จะลองไลฟ์ดูนะทุกคน ว่าระบบจะดันเขาหรือเปล่า พัชชาเขาจะชอบไปเฝ้านะคะเฝ้าคนที่ระบบดันนะ <chuckles> นางว่างค่ะนางว่าง พี่จีดาภาบอกนอนกลางคืนสามชั่วโมงค่ะกลางวัน กลางวันไปเล็งน้อง น้องวัวเหรอคะ วันนี้ค่ะ น้องจินมาอีกล่างนะคะบอกสนสิคะพี่สนธยาเฝ้าจินตลอดจนจบอ๋อ <chuckles> ร้องเพลงหรือเปล่าเอาอีกแล้วฝนตกลงมาอีกแล้วนะคะทุกคนเข้าไปในบ้านก่อน ฝนตกอีกแล้ว ก็ไปฟังร้องเพลง เวลาพี่พี่จะไปอาบน้ำหรือหรือทำอะไรเงี้ยพี่ก็จะเปิดย้อนหลังไว้ให้นะคะ ก็ได้ฟังเพลงไปด้วย ทำงานก็เพลิดเพลินนะ แต่พี่แดนน่ะเวลาแกร้องเพลงอ่ะก็จะร้องเพลงแบบว่าสไตล์เดียวกับที่พี่กันชอบนะ อย่างเช่นคืนลังอะไรพวกเนี้ยเออพี่กันชอบไง เออ ก็เลยบอกขอเพลงควรนะ น้องจินบอกว่าไปขอกันเอง ขาตั้งกล้องมันดึงขาออกมาไม่ได้ จินบอก love หกค่ะ ขอบคุณค่ะ จินบอก tag team ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูสิ มือพี่กันสั่นนะเนี่ย จินบอกว่าถ้าไม่มีพี่สนธยานะ ลงนานแล้วค่ะ ร้องจนเหนื่อย <laughs> สนธยาไปให้กำลังใจนะ ไม่ใช่ เอ่อ คุณสนธยาเขาเปิดฟังไปแล้วก็ทำงานไปด้วยเหรอคะ หมายใจจริง สวัสดีคุณจินจ้า ดูต่างประเทศเขายังมีเอาแบบนี้มาประดับนะคะทุกคน วันนั้นเห็นใครทำคลิปนะ เขา เขามีศาลด้วย ศาลกระบุงด้วยนะคะ ที่ ที่ต่างประเทศนี่แหละ ก็เลยยังคิดเลยบอก โอ้ย เมืองนอกเขาก็มีเนาะ มีศาลพวกนี้ด้วย จินบอกไปแล้วค่ะ พอดีไมค์แกเสียง แกเสีย เพิ่งสั่งไปใหม่เมื่อวาน น้องจินบอกคุณหมายสวัสดีค่ะนะคะ โอเค อีกสามนาทีนะ จะลงไลฟ์แล้วนะ อีกสามนาทีจ้ะ เราจะส่องต้นอะไรดีวะเนี่ย อ่ะ ส่องอันนี้ไว้นะ ไม่ต้องส่องอะไร <laughs> ไม่อยาก ไม่อยากโชว์หน้านะวันเนี้ย ขออีก ขออีกสองนาทีกว่า ขอสักยี่สิบนาทีเนาะ แล้วก็นั่งแบบว่านั่งแหงนหน้านะคะเนี่ย ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ จะรบกวนไม่นานนะคะ รบกวนไม่นานค่ะ วันนี้เราทดลองนะคะ ทดลองค่ะ ทดลองระบบนะคะ เดี๋ยวน้องจิน จินลองไปขึ้น เอ่อ ไลฟ์แนวตั้งดูนะคะ ว่าระบบจะดันหรือเปล่านะ พี่กันอยากรู้นะ เพราะว่าหนของสนธยาเขาก็ดันอยู่นะ ระบบดันอยู่นะคะ จินบอกได้ได้ได้ค่ะ จินนั่งเป็นเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเวลาไม่นาน เวลาไม่นาน ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ วันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากไลฟ์หรอก บอกพัชชาว่าจะไม่อยากไลฟ์นะ อยากจะไลฟ์ปิดวาจา พัชรินก็ดันนะ ส่งข้อความมาเมื่อเช้านะ ว่าเจ๊ลองลองออกไปลองออกไปลองเขาบอกนะ ลองดูลองดู หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไม่ตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่กับไอ้นี่ไงกำลังทดสอบอยู่นะคะ อ่ากำลังทดสอบระบบอยู่จ้ะ มันมืดเนี่ยมันไม่สวยนะมันมืดไปหมด ท้องฟ้ามืดไม่สวยไม่ปลอดโปร่งนะคะทุกคน พี่การ วันนี้น้องจินหน้าใส ใสไปไหน <laughs> ใสจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้น้องจินมาตอบ เดี๋ยวพี่กันตอบไปเดี๋ยว เดี๋ยวน้องจินบอกไอ้นี่นะ เลยจอดขอเพลง อ๋อ โอเค พี่เล่สวัสดีค่ะ พี่เล่วันนี้ระบบดันโซนอ๋อยุโรปแล้วนะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาประมาณแปดสิบกว่าคนค่ะพี่ กันก็เลยลองดูเนี่ยจะลงไลฟ์แล้วนะ ได้ยี่สิบนาทีกันก็ลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น้องจินบอกอาบน้ำอ๋อวันนี้อาบน้ำก็เลยหน้าใสใช่ไหม โอเคค่ะ สวัสดีนะคะพี่เล่ขอบพระคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจนะ เดี๋ยวกันจะลงไลฟ์แล้วค่ะนะคะ เนี่ยขึ้นมาสิบเอ็ดแล้วพอละพอแล้วไม่โลภนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณน้องทัศน์ขอบพระคุณพี่จีดาภาขอบพระคุณพี่เล่ขอบพระคุณน้องจินนะคะ ขอบพระคุณคุณสนธยา ขอบพระคุณหมายใจจริงนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านแปรนะคะ ท่านแปรมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ไม่ไม่ได้ไม่น่ามาเนาะเขาก็ขึ้นเพิ่งขึ้นไลฟ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อ